วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
ท่านใดมองหารถกระบะมือสองไปใช้นะคะ ต้องการแบบสภาพสวยราคาย่อมเยานะคะ คันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคันที่เราคัดสรรมานำเสนอให้รับชมกันนะคะ เป็นรถกระบะ Toyota Vigo ค่ะ สองจุดห้า G ตัวท็อป รถปี ศูนย์หก ค่ะ สวยแบบนี้ราคาย่อมเยานะคะ เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอกสารเล่มชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะ รถสามารถใช้งานขับขี่ได้ปกติค่ะ ช่วงล่างดีขับขี่ทางไกลได้สบายค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะคะ สีสันรอบคันดูได้ภายในเดิมๆ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถอยู่ในจังหวัดอ่างทองค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ท่านโทรคุยโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและนัดหมายชมรถนะคะ ทางเราเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ